Nissan navara 2.5e King Cab เกียร์ธรรมดาปี 2021 โปรโมชั่นของเราที่ 369,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ cab เปิดได้สภาพสวยมือแรกวิ่งน้อยขับดีสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนิ่มมากๆ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction จอ Android กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ได้ cab เปิดได้สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ เข้าออกสะดวกสุดๆเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆ มือแรกขับดีไมล์แท้ 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มอีกต่างหาก ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ